เปิดปิดนะคะ เปิดปิดข้างบน ตรงนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมิลมนะคะ แรงมาก อันนี้เราใช้ลมเย็นนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เป่าเป่าไปเรื่อยๆ เป่าแล้วก็จัดทรงไปเรื่อยๆนะคะ
แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Gaabor เพื่อนๆค่ะไดร์เป่าผมที่จริงใจบอกเลยว่าลมแรงมาก
เป่า
แค่แป๊บเดียวนะทุกคนผมก็แห้งสนิทแถมจัดทรงได้ง่ายขึ้นด้วยสำคัญนะคะ
ที่
ตัวนี้มีประจุไอออนลบทุกคนทำให้ผมเรียบขึ้นเงางามขึ้นลดการชี้ฟูของเส้นผมนะ พอผมแห้งดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ต่อหัวจัดแต่งทรงผมเลย แค่จู้ลงไปใกล้ๆก็ดูดกันเลยทุกคนเขาเป็นแม่เหล็กค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ กดที่ตัวด้ามเพื่อเลือกโหมดอุณหภูมิลมทุกคนค่ะทำได้ทั้งลมเย็นลมอุ่น ลมร้อนนะคะ แล้วก็ลมสลับเย็นอุ่นทุกคน ซึ่งโหมดสลับนะคะ
ซึ่ง
เพียงแค่กดค้างไว้เบาๆ สาม วินาทีเท่านั้น ง่ายสะดวกรวดเร็ว
แล้วสีสวยสีแบบสีน่ารักน่าใจแบบนี้เลยทุกคนค่ะ ใครจะเอาผมเข้าไปในรูให้เป็นอุโมงค์ลมอะเคยเห็นไหมสำหรับคนผมยาวๆนะคะทำได้นะ
ปลายด้ามจับนะคะ มีฟิลเตอร์ละเอียดยิบเลย ป้องกันผมเข้าไปพัน ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแบบแค่เป่าเฉยๆ ไม่มีหวีใดๆทั้งสิ้นทุกคนค่ะยังดูแบบ เห็นไหมเป็นทรงเลย ใช้ตัวนี้ปิดท้ายนะ ตอนแรกให้เพื่อนๆใช้แค่อุโมงค์ลมตัวนี้นะคะ เป่าไปเรื่อยๆ จากนั้นนะจัดทรงด้วยการบีบลมให้แคบขึ้น ใช้ปิดท้ายแค่นั้นเลยทุกคนทาดาแบบนี้เลยเห็นปะ
รับรองว่าใช้แล้วเพื่อนๆต้องติดใจแน่ๆค่ะ ทั้งความแรงทั้งอุณหภูมินะคะ save เส้นผมได้เยอะเลยเพื่อนๆ
ค่ะ ใครจะกดนะคะ ไปจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ วันนี้ไปกันนะ บ๊ายบาย